สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมครับ เป็นพิมพ์เสมาหันข้างเล็กนะครับ เป็นทองแดงผิวไฟครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ถ้าสภาพยังสวยๆก็จะเป็นแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดผิวไฟหายไปก็จะกลายเป็นเนื้อทองแดง นะครับ ธรรมดา นะครับการดูแลรักษาผิวครับของพระเป็นเรื่องสำคัญครับ นะครับ พระสวยก็เป็นพระที่ น่ายนน่ามอง นะครับหลวงพ่อแช่มท่านเป็นเกจิจังหวัดนครปฐมเราครับมีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากนะครับขนาดน้ำมนต์ยังเทไม่ออกเลยครับ ท่านเป็นพระ ที่จิตใจดีมากครับเข้าไป กุฏิของท่านครับท่านจะนำเดินนำหน้าเราไปเลยครับเจเต้เจเต้เจเต้ ของอะไรที่มีอยู่ในกุฏิครับท่านให้หมดเลยครับจริงนะครับเป็นพระที่จิตใจดีมาก ผมเจอมากับตัวครับทุกคราวที่ผมไปกราบท่าน ไปอาบน้ำมนต์กับท่านครับ ท่านก็เป็นพระยิ้มแย้มแจ่มใสครับรูปร่างท่านขาวผิวพรรณดีมากครับพระกรรมฐานจะ วรรณะจะสวยมากนะครับ ดูการปฏิบัติของท่านจิตใจท่านเยือกเย็น นะครับนุ่มนวล นะครับก็เป็นสุดยอดเกจิที่ผมได้พบกับชีวิตผมครับถือว่าเป็นบุญมากๆนะครับ ครับในชีวิตผมนี่ก็เจอสองรูปนะครับที่ รู้สึกว่าสุดยอดมากครับนั่นก็คือหลวงพ่อแช่มและหลวงพ่อเปิ่นครับ